พี่คะพี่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 คะน้องไม่เห็นที่พี่น้องขอโทษค่ะ
ฮะ มึงขับรถนี่แหละจอกล้างมาเลยเพื่อนก็มาเร็วหนูเล่นก็
พี่น้อง ไม่ใช่ พี่พี่คะพี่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 คะพี่คะพี่คะพี่พี่
แล้วแต่ไม่เรียกเลยเดียว
ไม่
บีบแต่แม่มึงขับเอาเบื่อ
น้องไม่เห็นที่พี่น้องขอโทษค่ะ
ฮะ มึงขับรถนี่แหละจอกล้างมาเลยเพื่อนก็มาเร็วหนูเล่นก็
พี่น้องขอโทษค่ะเมย์
ขับช้าลงไปลูกไป
ค่ะค่ะค่ะขอโทษพี่น้องขอโทษพี่น้องขอโทษค่ะพี่
หนูอะขับรถมามาหาดใหญ่ใช่ไหมคะมาจากพัทลุงแล้วก็พอขับอยู่ก็ ด้านหลังอะค่ะมันมีด้านหลังก่อนเกิดเหตุมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็แบบขับมาทางขวาตลอดเลย
ครับ
แล้วก็คือขับขับปกติขับเร็วขับเร็วเหมือนกันเพราะว่ารีบก็ขับมาก็มันมีรถยนต์ กระบะแคปอะค่ะขับขับคู่มาแล้วก็พยายามที่จะปาดหน้า แล้ว ระหว่างตอนที่ยังไม่ปาดอะค่ะเขาอะชักปืนออกมาใช่ไหมคะจากออกนอกออกนอกหน้าต่าง
อ่าครับ อ๋อ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ปาดหน้าแล้วก็หนูก็จอดลงจอดรถจอดรถแล้วก็ไม่ได้ลงไปนะคะเขาอะลงมาแล้วก็ถือปืนมาด้วยแล้วก็มาด่าฝั่งในคลิปเลย
ตอนนั้นเราเห็นมือปืนอะไรครับ
เป็นปืนกระบอกสั้นแต่ว่าหนู
สีสี
สีดำค่ะ
ตอนนั้นเราไปกี่คนครับตอนนั้น
หนูมาสองคนกับแฟน
เออเป็นคนขับ
เป็นคนขับ
ตอนนั้นเราตกใจไหม
ตกใจมาก
รู้สึกไงบ้างตอนนั้นตอนที่ชักปืนออกมาตอนที่เขา
กลัวกลัวมากค่ะ กลัว
อยากฝาก เตือนผู้ผู้ใช้รถยังไงบ้างที่
จะบอก
ขับรถบนถนน
ก็ให้แบบใจเย็นให้เขา ใจเย็นลงบางทีแบบ มัน มันมันอันตรายสำหรับคนที่แบบอยู่ใช้ถนนร่วมกัน
วันนี้เรามาแจ้งความดำเนินกะดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับ
ที่สุด
มีอะไรเสริมไหม
อ่า สำหรับเหตุการณ์เนี้ยครับอ่ามันมันเกิดเหตุตั้งแต่วันไหนกี่โมงครับพี่
อ่าวันที่สิบแปดเก้าโมงครึ่งประมาณนั้น
ช่วงนั้นมีรถเยอะไหมรถสัญจรเยอะไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีรถค่ะ ถนนโล่ง
อยากฝากบอกอะไรคนที่อยู่ในคลิปบ้าง
คน
อยากบอกอะไรเขาไหม
ให้อยากบอกให้เขาแบบใจเย็น แล้วก็ เห็นใจคนอื่นที่ว่าใช้ถนนร่วมกัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ